สวัสดีนะครับผม วิดีโอนี้ก็จะเป็นการ เรื่องเกียร์ครับ เกียร์ของรถ แจ๊สนะครับ JAZZ GD ครับตัว 8 คอย IDSI นะครับ ตัวนี้ก็คือเกียร์มันมีปัญหา แล้วเราก็ทำการซ่อม ก็มาแชร์ให้คนที่ใช้รุ่นนี้ได้รู้ว่ามันมีอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นราคาเกียร์นะครับ ไปซื้อมาเองเลยนะครับ ใช้แจ๊สใส่ท้ายรถได้ครับลูกนี้ก็ 8,000 นะครับ แต่ว่ามันต้องมีจุดสังเกตนะครับ ซื้อต้องให้ระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วใส่ได้เลยนะครับ เพราะ แต่ละที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในรถรุ่นนี้นะครับ เกียร์มันอยู่ในรถรุ่นอื่นๆ ซึ่งอัตราทดเนี่ย มันจะไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าซื้อผิดอ่ะมันก็มีอู่ที่เขารับจบได้นะครับอาจแต่ว่า เพื่อไม่ให้มันเสียเงิน2รอบนะครับ ทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าต้องเกียร์ต้องแบบไหนนะครับ อาจจะถ้าเกิดใครซื้อหรือใส่ไปแล้วมันมีอาการที่รอบเริ่มมันไม่สัมพันธ์เงี้ยก็ต้องกลับไปแก้มีอู่รับทำอยู่นะครับ แก้เฟืองท้าย โอเคนะครับ มาดูรูปสไลด์รูปต่อไปนะครับตัวนี้ก็เป็นที่ร้านที่เราไปเลือกซื้อนะครับ ผมไม่มีส่วนให้ส่วนเสียอะไรนะครับ คือเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่เราไปทำมานะครับถ้าย้อนกลับไปก็ค่าเกียร์ลูกก็ 8,000 นะครับ อันนี้เป็นที่ร้านก็มีเครื่องมากมายนะครับ ก็เข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับคราวนี้การซื้อเครื่องพวกนี้ต้องคนซื้อต้องมีความรู้นิดนึงนะครับ มีความรู้แล้วก็มีรู้จักร้านที่เขารับทำนะครับ ที่รับซื้อให้เราซื้อของแล้วไปทำให้อะไรเงี้ย บางร้านเขาไม่รับนะครับ ช่างเขาจัดการเองหมดนะครับ บางร้านเขาก็รับต้องคุยกันก่อนครับ เนี่ยพอซื้อเสร็จก็ยกขึ้นท้ายรถได้เลยนะครับ เกียร์ลูกเนี้ยช่วยกัน2คนยกได้ครับ คนเดียวอาจจะไม่ไหวปวดหลัง เขาก็ห่อกันน้ำให้ครับ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนตัวคันนี้แหละครับแจ๊ส เนี่ยคันนี้ก็ยกแล้วไปที่อู่นะครับ ก็ยก คือเอาเกียร์ออกครับ ไม่ต้องยกเครื่องก็ได้ครับ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณเฉพาะค่าแรงก็ 2,500 นะครับ ยกเกียร์นะครับ ถ่ายแล้วยกเกียร์ คราวนี้อันนี้เป็นรูปสุดท้ายแล้ว ก็จะเป็นเดี๋ยวจะมีต่อไปนี้จะมีวิดีโอครับ แต่ตัวนี้จะรูปอธิบายคือเกียร์ที่ยกเนี่ย ข้อสังเกตที่เราจะซื้อมาเปลี่ยนจุดสังเกตก็คือ ตัวเนี้ยจะเป็นเซ็นเซอร์วัดความเร็ว ซึ่งข้างในเนี่ยจะมีเรื่องอัตราทดเฟืองท้ายอยู่ มันจะไม่เท่ากัน เหตุที่ไม่เท่ากัน เพราะว่าเครื่องตัวเนี้ยที่ญี่ปุ่นวางในหลายโมเดลนะครับ วิธีสังเกตคือเซ็นเซอร์ที่เราจะใช้ได้สำหรับแจ๊สที่ในเมืองไทย มันจะต้องเป็นลักษณะเซ็นเซอร์จะต้องไม่มีแผ่นเหล็กรองนะครับ เนี่ยตัวอย่างก็คือเนี่ยอย่างในรูปนี้ที่ผมวงให้เนี่ยมีแผ่นเหล็กรองตรงเซ็นเซอร์วัดความเร็วเนี่ยอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ จริงๆมันก็ใช้ได้ลูกค้าต้องไปแก้เฟืองท้ายถอดเปิดเกียร์มาแก้เฟืองท้ายอีกครับ แต่ตัวนี้ก็จะซื้อแล้วก็ใช้ได้เลย ใกล้เคียงที่สุดก็คือลักษณะนี้ครับ วิธีสังเกตคือซื้อเกียร์ รุ่น 8 คอยก็จริง แต่ว่าเราจะซื้อแบบไม่มีแผ่นเหล็กรองครับ ตรงเซ็นเซอร์เฟืองท้ายนะครับ นะครับวิธีการแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยจริงๆมันก็ได้แต่ว่าจะมีอู่ที่เขารับจบรับทำต้องเปิดเกียร์มาแก้เฟืองท้ายนะครับผมจริงๆก็ใช้ได้แต่ว่า อาจจะไม่ได้จบถ้าอู่ทั่วไปเขาอาจจะทำให้ไม่ได้ครับอู่ทั่วไปเขายกขึ้นยกลงเนี้ยได้อยู่ครับก็ซื้อตรงรุ่นเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ แชร์ประสบการณ์ให้นะครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปก็จะมีวิดีโอให้ดูมีอาการที่ว่ามันเสียยังไงนะครับแล้วก็อาการที่มีรูปอะไรครับก็ โอเคนะครับ ดูต่อไปวิดีโอขอบคุณที่ชมคลิปนะครับเดี๋ยวต่อเลยนะครับขอบคุณครับ
อาการอ่ะคือเร่งเครื่องอะเห็นไหมว่ารอบมันไม่ค่อยขึ้นแต่ว่ารอบเครื่องขึ้นแต่ว่าความเร็วไม่ค่อยขึ้นนะครับอาการเกียร์เสียนะครับ นี่วิ่งอยู่มอเตอร์เวย์ครับ เนี่ย เครื่องเนี่ยเร่งแต่ว่ารอบไม่ค่อยขึ้นนะครับ ขึ้นช้าอย่างเงี้ยครับแล้วผ่อน เนี่ยครับ เดี๋ยวลองเร่งดูเอาเร่งอะไรขึ้นทางชันนะ เอาผ่อน ลงทางลงเนินนะ ลงดูลงเขา เนี่ย 3,000 กว่ารอบอ่ะยังไม่ถึง120เลย นะครับ ประมาณนี้ ใส่เกียร์นะครับใส่เกียร์แล้ว ทั้งเกียร์อะไรก็ขึ้นไฟกระพริบ เกียร์ R รถก็เบรกลง ก็กระพริบมันไปดีกระพริบ เกียร์มีปัญหาใส่เกียร์รถไม่ไปนะครับ ใส่เกียร์รถไม่ไป นะครับอาการ เนี่ยรุ่น8คอยเป็นเครื่อง8คอยแต่ว่า มันเซ็นเซอร์ speed sensor มันจะมีแผ่นเหล็กรองอย่างเงี้ย ถ้าเป็นรุ่นของ JAZZ GD มันจะมีไม่มีแผ่นเหล็กรองเงี้ยมันต้องซื้อตรงรุ่นถ้ามีแบบนี้ถ้าเป็นรุ่นหน่องมันใช้ไม่ได้นะ JAZZ GD ต้องซื้อแบบไม่มี แผ่นเหล็กรองตรงเนี้ย ครับอันนี้มาซื้อเกียร์ เนี่ยเกียร์ลูกไหนเอ่ย ลูกเนี้ย เกียร์ อีกอันนึงก็ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์หัวเกียร์นะครับตำแหน่งบอกตำแหน่งเกียร์ นะ park reverse D drive นะครับ ตัวนี้เป็น เซ็นเซอร์วัดความดัน สมองเกียร์อะไรก็คือตัวนี้ชุดนี้เป็นสมองเกียร์นี่สาย เปลี่ยนเกียร์นะครับเนี่ยสายเปลี่ยนเกียร์ มาเขาขาย มือสองเชียงกงมาทั้งสายสลิงเปลี่ยนเกียร์ก็ให้มาด้วยนะครับ เพื่อความกระชับนะครับ นี่เซ็นเซอร์พร้อมอันนี้สมองเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับควบคุมความดันของเกียร์ นะครับผม โอเคครับ